ตอนที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ประวัติ ภายในคุกใต้ดินตระกูลซุน พวกเขาโยนชีคังเข้าไปในคุกเหล็กลี้ลับ บนกายยังคงมีตาข่ายมัดเซียน พอร้อนใจอยากรีบไปดูสถานการณ์ข้างนอกจึงโยนอีกฝ่ายเข้าไปก่อนลงกลอนเอาไว้ คิดว่าไว้ค่อยกลับมาถามความอีกครั้ง ทั้งแปดคนเร่งฝีเท้ามาถึงข้างนอก เห็นบรรพจารย์อาวุโสของพวกเขาแล้วก็ปลดผ้าคลุมสีดำบนใบหน้าออก พวกเขารีบถามว่าบรรพจารย์อาวุโส ทหารเมืองพวกนั้นจะตามมาทันหรือไม่ ตามทันหรือไม่ พวกเขาจะตามมาทันได้อย่างไร เขาพูดพลางเย้ยเยาะด้วยน้ำเสียงที่แก่ชรา พวกเขาหาที่นี่ไม่เจอหรอก ไม่มีใครรู้ว่าชีคังถูกตระกูลซุนของพวกเราจับมาวางใจเถอะ หนึ่งคนในนั้นลังเลเล็กน้อย แต่บรรพจารย์อาวุโส ข้ารู้สึกว่าเรื่องราวในคืนนี้ราบรื่นเกินไป ออกจะออกจะเหมือนความฝันอยู่บ้าง ชายคนนั้นกล่าว ในดวงตามีความกังวลใจที่ปิดไม่มิด แม้ชีคังคนนั้นเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นสูงสุดระดับเทพชั้นบน แต่เทียบกับข้าแล้วยังอ่อนหัดอยู่บ้าง พ่ายแพ้ด้วยน้ำมือข้าก็สมเหตุสมผลแล้ว มีอะไรที่ราบรื่นเกินไปกันเล่า เดิมทีก็ควรเป็นเช่นนี้อยู่แล้ว อีกอย่างเจ้าคิดว่าน่าจะเป็นข้าที่พ่ายแพ้ให้กับเขาถึงจะถูกต้องอย่างนั้นหรือ บรรพจารย์อาวุโสตระกูลซุนกวาดสายตาคมปราบความไม่พอใจชายชัด มิกล้ามิกล้า คนคนนั้นพลันตื่นกลัวตอบรับเป็นพัลวัน คนเล่าขังไว้แล้วใช่หรือไม่ บรรพจารย์อาวุโสถาม ขังไว้ในคุกใต้ดินแล้ว แต่พวกข้าเห็นว่าบนตัวเขามีตาข่ายมัดเซียนอยู่ จึงไม่ได้ลงกลอนเหล็กลี้ลับไว้ เมื่อได้ฟังดังนั้น บรรพจารย์อาวุโสพลันมุ่นคิ้ว เขามีระดับพลังเช่นนี้ ตาข่ายมัดเซียนตรึงเขาไว้ได้เพียงชั่วขณะหนึ่ง สมควรลงกลอนเหล็กลี้ลับเอาไว้ปลอดภัยกว่า ทุกคนฟังจบก็มองหน้ากัน คนหนึ่งในนั้นพูดว่า เช่นนั้น พวกข้าจะไปใช้กลอนเหล็กลี้ลับลงกลอนมือและเท้าไว้เดี๋ยวนี้ พวกเขากำลังจะมุ่งหน้าไปยังคุกใต้ดิน ทว่าผู้นำตระกูลซุนเร่งฝีเท้าเดินเข้ามาในตอนนี้เอง บรรพจารย์อาวุโสมีเรื่องอะไร บรรพจารย์อาวุโสตระกูลซุนหยุดฝีเท้า จากนั้นมองไปทางผู้นำตระกูลซุน บรรพจารย์อาวุโสข้าเพิ่งไปที่คุกมา ซุนเว่ยบอกข้าว่าคนกลุ่มเดียวกับเจ้าเมืองตะวันออกอาศัยอยู่ที่กระท่อมริมทะเลสาบ ผู้นำตระกูลซุนพูดก่อนจะมองบรรพจารย์อาวุโสถามว่า ตอนนี้จับเจ้าเมืองตะวันออกมาแล้ว หลังจากนี้จะจัดการซุนเว่ยอย่างไร ฟังคำถามแล้วบรรพจารย์อาวุโสซุนพลันมุ่นคิ้วกล่าวคล้ายกับครุ่นคิดว่า กระท่อมริมทะเลสาบหรือกระท่อมริมทะเลสาบเขตเมืองใต้ที่เล่าลือกันหนาหูช่วงก่อนหน้า ว่าลึกลับนั่นน่ะหรือ ถูกต้องที่นั่นแหละ พวกเขาออกมาจากที่นั่นน้อยครั้งนัก ดังนั้นจึงมีคนพบเห็นพวกเขาน้อยมากเช่นกัน แต่ฟังจากซุนเว่ยพูด เขาเองก็เพิ่งรู้ว่าคนที่กระท่อมริมทะเลสาบก็คือ คนกลุ่มเดียวกันกับเมื่อตอนนั้น ไม่ได้บอกว่าพวกเขามีกวางวิญญาณทองม่วงหรอกหรือ เหตุใดไม่เคยมีใครเคยพบเห็นที่เมืองนี้เลยเล่า บรรพจารย์อาวุโสพลันถามขึ้น ผู้นำตระกูลซุนส่ายหน้า เออ ข้าไม่รู้จริงๆ กวางวิญญาณทองม่วงมีจริง เพียงแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาซ่อนมันไว้ที่ไหน และพอกวางวิญญาณทองม่วงของพวกเขาไม่ปรากฏตัวเลย ไม่เช่นนั้นจะซ่อนฐานะของพวกเขาจนถึงตอนนี้ได้หรือ สิ่งที่พวกเรารู้ในตอนนี้ไม่ใช่ฐานะที่แท้จริงของพวกเขา พวกเรารู้เพียงว่าพวกเขาเคยทำเรื่องอะไรมาบ้าง แต่ไม่รู้ถึงประวัติความเป็นมา บรรพจารย์อาวุโสเหลือบมองผู้นำตระกูลคราหนึ่งจากนั้นพูดต่อ แต่ตอนนี้มีคนของพวกเขาอยู่ในมือของพวกเราแล้ว หากสามารถถามประวัติของพวกเขาออกมาได้ เรื่องราวก็ง่ายขึ้นมากแล้ว แล้วจะจัดการกับซุนเว่ยอย่างไร ผู้นำตระกูลซุนถาม ดวงตาของบรรพจารย์อาวุโสตระกูลซุนเป็นประกาย เสียงอันแก่ชราที่เต็มไปด้วยแรงกดดันเอ่ยว่า ขังเขาไว้ก่อน เมื่อรู้ประวัติของพวกเขาแล้วค่อยว่ากันอีกที ตอนที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบสอง ข้าอีกหลายคนฟังตระกูลซุนกำลังหารือกันอีกด้านหนึ่ง สวีตัวกลับถึงกระท่อมริมทะเลสาบก่อนจะเล่าสถานการณ์ให้พวกตู้ฟานฟัง หลังจากฟังเรื่องราวพวกตู้ฟานสบตากันคราหนึ่ง สุดท้ายจึงมองไปทางหุยหลาง เจ้าไปบอกกับเจ้าตำหนักเถอะ ขอคำแนะนำจากเขาว่าควรทำอย่างไรดี ส่วนนายหญิงหากเจ้าตำหนักอยากบอกนาง เขาย่อมพูดกับนางเองได้ เช่นนั้นพวกเจ้ารอข้าประเดี๋ยว หุยหลางกล่าวแล้วมุ่งหน้าไปยังเรือนหลักอย่างรวดเร็ว เซียนหยวนโม่เจ๋อที่เรือนหลักอยู่เป็นเพื่อนเฟิ่งเจียวที่กำลังหลับ ภายในห้องอบอุ่น สงบและสบายใจ สองคนบนเตียงนอนตะแคงแผ่นหลังของเฟิ่งจิ่วแนบชิดกับหน้าอกของเซียนหยวนโม่เจ๋อ คล้ายกับอิงแอบอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างไรอย่างนั้น เซียนหยวนโม่เจ๋อใช้มือหนึ่งให้นางหนุนตังหมอน ส่วนอีกมือหนึ่งโอบเอวนางไว้ ส่วนฝ่ามือแนบอยู่หน้าท้องนูนขึ้นมา ครั้นรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวแผ่วเบาภายในท้องนางเป็นครั้งคราว เขาลืมตาขึ้นและมองมือตนเอง จากนั้นยกมือขึ้นเล็กน้อย ด้วยกลัวว่ามือตนเองจะหนักเกินไปทับนางจนทำให้ไม่สบายตัว เห็นนางหลับอยู่ในอ้อมกอด พิงทั้งร่างมาที่ตัวเขา มุมปากก็พลันยกขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ยากจะสังเกตเห็น ขณะเดียวกันกำลังเพลิดเพลินกับความสงบและอบอุ่นนี้ ก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอกรางๆ เขามองเฟิ่งจิ่วที่หลับสนิทอยู่ในอ้อมแขนคราหนึ่ง คิดแล้วก็ยื่นมือไปกดจุดหลับไหลของนาง จากนั้นค่อยลุกขึ้นนั่งที่ข้างเตียง สวมชุดคลุมตัวนอกนั่งบนรถเข็นและออกไปข้างนอกเข้ามา เซียนหยวนโม่เจ๋อเรียกก่อนจะนั่งลงข้างโต๊ะ หุยหลางเดินเข้ามา อย่างแผ่วเบาเห็นนายท่านนั่งอยู่โต๊ะด้านนอกเรือน จึงเดินเข้ามากล่าวว่านายท่าน วันนี้คนของตระกูลซุนจับจีคังไป นอกจากนี้อิงอียังส่งข่าวกลับมาบอกว่าซุนเว่ยถูกขังที่ตระกูลซุน ทว่าคนของตระกูลซุนกลับไม่ได้ทำอะไรเขา ฟังดังนั้นแล้วดวงตาดำลึกล้ำของเซียนหยวนโม่เจ๋อปรากฏประกายมืดมน เขาเทน้ำดื่มถ้วยหนึ่งไม่ได้พูดอะไร ฮุยหลางยืนอยู่เงียบๆรอคำสั่งจากเขา ให้อิงอีจับตาดูไว้ เพื่อรับรองความปลอดภัยของฉีคัง นอกจากนี้ความเย็นชาชัดเจนขึ้นในดวงตา คืนนี้ฆ่าคนตระกูลซุนอีก เมื่อฟังจบบนใบหน้าของฮุยหลางปรากฏแววของความตื่นเต้น ถามว่านายท่านหมายถึงว่าไม่ต้องช่วยฉีคังแต่อยากให้พวกเขาส่งฉีคังออกมาเองอย่างนั้นหรือ หากฆ่าคนตระกูลซุนอีกในคืนนี้ เช่นนั้นตระกูลซุนต้องปั่นป่วนมากแน่ ความหวาดกลัวของผู้คนมากมายย่อมเป็นการทรมานจิตใจคนที่ดีที่สุด เป็นเช่นทัณฑ์เลาะกระดูกโดยแท้ ไปจัดการเถอะเขากล่าวพลางวางถ้วยน้ำลงครับ ฮุยหลางตอบรับด้วยความตื่นเต้น จากนั้นหมุนกายเดินไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว ข้างหน้าหลังจากพวกตู้ฟานฟังความที่ฮุยหลางนำกลับมาบอกแล้ว แต่ละคนพลันตาเป็นประกาย ตู้ฟานขยับพัดในมือเบาๆ ในตาฉายแวววูบไหวพลางยิ้ม สมกับเป็นเจ้าตำหนักจริงๆ การเคลื่อนไหวนี้เป็นการโจมตีหัวใจและจิตใจของพวกเขา ซึ่งจะทำให้พวกเขาหวาดกลัวมากกว่าการฆ่าพวกเขาโดยตรง เช่นนั้นยังรออะไรอยู่เล่าไปเถอะคืนนี้ค่อยเลือกลงมือ หลัวอีถูฝ่ามืออดทนรอไม่ไหวอยู่บ้าง ข้าก็จะไปด้วยสวีตัวกล่าวสาวเท้าออกมา ข้าก็เหมือนกันฮุยหลางแย้มยิ้มก่อนจะกล่าวกับพวกเว่ยเฟิงว่า พวกเจ้าอยู่ที่นี่เถอะคืนนี้ให้พวกข้าไปแทน เว่ยเฟิงยิ้มได้เช่นนั้นพวกเจ้าก็ระวังตัวด้วย พวกเจ้าอยู่เฝ้าบ้านให้ดี กูโม่มองพวกเริงวาพลางกล่าว อืม พวกเจ้าระวังตัวล่ะ ดังนั้นตู้ฟานสวีตัวฮุยหลางไปจนถึงกูโม่จึงมุ่งหน้าไปยังตระกูลซุนในยามวิกาล